นี่ครับ โอ้โห น้ำฉ่ำๆครับผม ครับผม มาเจอจนได้ครับผม วันที่ 21 มีนา รังดูค่อนข้างสวยอยู่ นี่ครับ นี่ดูใต้รัง โอเคคอนใหญ่ขึ้นได้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับผม นี่ครับ นู่นครับผม ซูมสุดละ ดูหัวน้ำโคตร น่าจะได้หัวน้ำอย่างโตเลย โอเคครับผม ต้นสำฉา ต้นจามจุรี เดี๋ยวดูอีกทีว่ามีกี่รัง เผื่อมันขออยู่กันหลายรัง โอเคครับผม เดี๋ยวทำครบขึ้น ง่ายหน่อย คอนใหญ่ โอเคครับ ไปครับผม ลุยกัน ครบเสร็จแล้วครับผม กว่าจะหาหญ้าแห้งได้ นี่ไงใบมะพร้าว แต่ใบมะพร้าวยังไม่แห้งดี ลุยกันครับผม อยู่ข้างบน ต้นสำฉา ได้เลยแหละ โอเคครับ ไปเจอกันข้างบนครับผม ได้อยู่ได้อยู่ น้ำครับผม น้ำแจ่มเลย ใหญ่มาก โอเคครับขออนุญาตตัดครับผม รีบตัดรีบเสร็จครับ ครับสวยขอบคุณครับ ดีครับ มือกล้องได้แค่นั้น ขออนุญาตตัดครับผม ลมแรงวันนี้ คล่องนะครับ อนุญาตคล่อง
เสียครับ เคลียร์นี้ทุกคน เคลียร์หน่อยครับผม เคลียร์ครับผม เคลียร์ขออนุญาตเคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อยครับผมเคลียร์หน่อย เคลียร์ครับผม โดนไปแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห
อนุญาตครับ ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตจะดูตรงนี้หน่อยนะครับ ตัวที่สองแล้วครับผม ยอดเกสรนะครับ ดุมากก็ต้องตัด รีบตัดครับผม เกสรวางไว้ครับผมยังไม่มี อนุญาตรีบตัดนะครับ สวย น้ำฉ่ำๆครับผม ตอสูงหน่อยครับผม ตอสูงหน่อย รั่ว ข้อบาง ยี่ห้อนี้ ทำครับผม ผมก็ดับแล้ว อนุญาตตัดรังนะครับขาวๆ แจ่มๆ ใครไม่เอาผมเอาครับผม พอได้ราคา อย่างมันอยู่สูง ที่เขาได้ไปอยู่ที่ใหม่ แล้วต้นที่3แล้วครับ อยากนอนครับผม ยังครับ เอาไว้ก่อนครับผม ใส่ถุง ไม่รู้ใส่ได้ไหมเนี่ย อ๋อได้พอดีเลย ได้พอดีครับผม ใส่ได้พอดีครับ ไปครับผม เกสรไม่มีทิ้งไว้ตรงนี้ครับผม ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ